สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับครูอ้วนในวิชาสังคมศึกษากันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสหกรณ์กันนะคะ เรามาดูความหมายของสหกรณ์กันเลยนะคะ สหกรณ์ก็จะหมายถึงการรวมตัวกันเนี่ยตั้งแต่สิบคนขึ้นไปด้วยความสมัครใจ โดยเป็นเจ้าของร่วมกัน ยึดตามหลักประชาธิปไตย ไม่มุ่งเพื่อแสวงหากำไร แบ่งปันผลประโยชน์อย่างยุติธรรม เรามาดูลักษณะสำคัญของสหกรณ์กันเลยนะคะ ทั้งหมดก็จะมีสี่ข้อนะคะนักเรียน ข้อที่หนึ่งก็คือกลุ่มคนที่ทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ สอง ก็คือสหกรณ์มีจุดมุ่งหมายเดียวกันเพื่อดำเนินการอย่างที่จำเป็นหรือต้องการในชีวิตของสมาชิกนะคะ สาม การดำเนินการดำเนินงานของสหกรณ์เนี่ยก็จะยึดหลักการรวมกลุ่มกันเพื่อทำกิจกรรม ก็คือสมาชิกเนี่ยรวมตัวกันเพื่อแก้ปัญหาของตัวเอง และสุดท้ายก็คือการดำเนินการของสหกรณ์มุ่งช่วยเหลือสมาชิกมากกว่าแสวงหากำไรกันนะคะนักเรียน เราก็จะมาดูหัวข้อหลักการของสหกรณ์กันนะคะ หลักการของสหกรณ์เนี่ยก็จะมีทั้งหมดเจ็ดข้อนักเรียน ข้อที่หนึ่งก็คือการรับสมาชิกสหกรณ์สามารถเปิดรับคนทั่วไปเป็นสมาชิกได้ด้วยความสมัครใจ ต่อมาก็คือสหกรณ์เนี่ยบริหารตามหลักประชาธิปไตย ก็คือการยึดฟังเสียงข้างมาก และทุกคนสมาสามารถเนี่ยมีสิทธิ์ออกเสียงได้ ข้อที่สาม สมาชิกแต่ละคนจะมีส่วนร่วมทางเศรษฐกิจก็คือสามารถลงทุน สามารถซื้อหุ้นของสหกรณ์ได้ แล้วก็จะได้รับผลตอบแทนอย่างเป็นธรรม อันที่สี่ก็คือสมาชิกมีการปกครองกันเอง สหกรณ์เนี่ยจะเป็นองค์กรที่พึ่งพาตนเอง และปกครองกันอย่างอิสระ ข้อที่ห้าก็คือการให้การศึกษา ฝึกอบรมและข้อมูลข่าวสาร สหกรณ์เนี่ยพึงให้การศึกษา ฝึกอบรมแก่สมาชิก เพื่อส่งเสริมให้สมาชิกเนี่ยมีส่วนช่วยในการพัฒนาสหกรณ์ของตนเอง และข้อที่หกก็คือการร่วมมือกันระหว่างสหกรณ์เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับสหกรณ์และสร้างเครือข่ายตลอดเวลา อันที่เจ็ดก็คือช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สหกรณ์เนี่ยจะพึงดำเนินกิจกรรมเพื่อช่วยพัฒนาชุมชนเนี่ยให้มีความเจริญยั่งยืนตามนโยบายที่สมาชิกเห็นขึ้น ต่อมาเราก็มาดูประโยชน์ของสหกรณ์กันเลยนะคะ ก็จะมีสี่ข้อค่ะ ก็คือครูอ้วนเนี่ยสรุปมาให้แล้วนะคะ ก็ได้แก่ช่วยให้เกิดความสามัคคีภายในกลุ่ม ฝึกให้รู้จักพึ่งพาตนเอง และพึ่งพากัน ช่วยให้สมาชิกเนี่ยมีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และก็สุดท้ายนะคะนักเรียนก็จะสร้างความเป็นประชาธิปไตยภายในกลุ่ม ประเภทของสหกรณ์เนี่ยก็จะมีทั้งเจ็ดข้อ ข้อหนึ่งก็คือสหกรณ์การเกษตร ก็จะเป็นสหกรณ์เนี่ยที่ช่วยเหลือคนที่มีอาชีพเกษตรกรรม อย่างเช่น ให้สินเชื่อ ก็ได้แก่ อย่างเช่น ให้สินเชื่อ เกษตรกรรม ก็จะจำหน่ายวัสดุหรือเครื่องมือทางเกษตร ที่มีราคาที่ถูกลง และก็จะจัดหาเงินทุนเนี่ยกู้ยืมให้กับสมาชิก สอง ก็คือสหกรณ์การประมง วัตถุประสงค์ก็คือการให้ความรู้ด้านวิชาการ และประกอบธุรกิจประมง จัดหาเครื่องมือการประมง จัดหาตลาดในการค้าขายอาหารทะเล และจัดหากู้ยืมเงินให้กับสมาชิกสหกรณ์ สาม ก็คือสหกรณ์นิคม เป็นลักษณะสหกรณ์การเกษตรในรูปแบบหนึ่ง วัตถุประสงค์ก็คือการหาที่ดินมาจัดสรรให้แก่ผู้ประกอบอาชีพ ทางการเกษตร ตลอดจนจัดหาบริการด้านสาธารณูปโภคให้กับสมาชิก ก็คือการจัดหาที่ดินเนี่ยนักเรียน เอาไว้ทำกินให้กับคนที่มีอาชีพเกษตร ต่อมาก็คือสหกรณ์ร้านค้า จะทำหน้าที่จัดหาสินค้าอุปโภคบริโภค ที่สมาชิกต้องการเนี่ยมาจำหน่ายในราคาที่ยุติธรรม แล้วก็ส่งเสริมเนี่ยให้สมาชิกเนี่ยรู้จักการประหยัดช่วยเหลือตนเอง และก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะนักเรียน ต่อมาก็เป็นสหกรณ์ออมทรัพย์ ก็คือสถาบันการเงินรูปแบบหนึ่ง ก็จะมีวัตถุประสงค์ของเขาเนี่ยก็คือส่งเสริมให้สมาชิกเนี่ยรู้จักการออมเงินนะคะนักเรียน และก็ให้กู้ยืมเงินในอัตราดอกเบี้ยเนี่ยที่ต่ำมากๆเลย เมื่อเกิดความจำเป็น สหกรณ์ต่อมาก็คือ สหกรณ์บริการ วัตถุประสงค์ของเขาเนี่ยก็คือประกอบธุรกิจทางด้านบริการ ตามประเภทที่ได้จัดตั้งขึ้น ก็คือจะจัดหาอุปกรณ์และสิ่งต่างๆที่จำเป็นต่อการให้บริการ การให้กู้ยืมแก่สมาชิก ช่วยเหลือสมาชิกด้านกฎหมาย คดีความต่างๆ และสหกรณ์หัวข้อสุดท้ายนะคะนักเรียน ก็คือสหกรณ์เครดิตยูเนียน เป็นสหกรณ์ที่จัดทึกที่จัดตั้งขึ้นเนี่ยในกลุ่มที่อยู่อาศัยในพื้นที่เดียวกันนะคะนักเรียน วัตถุประสงค์ของเขาก็คือการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน โดยสมาชิกเนี่ยจะนำเงินมาสะสมเป็นกองทุน เพื่อให้สมาชิกที่มีความจำเป็นเนี่ยกู้ยืมในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำ และนี่ก็คือประเภทของสหกรณ์ทั้งหมดเจ็ดข้อเลยนะคะนักเรียน และเราก็จะมาดูสหกรณ์ที่สำคัญกันนะคะ ก็คือสหกรณ์โรงเรียน สหกรณ์ที่นิยม จัดตั้งในโรงเรียนก็ได้แก่สหกรณ์ร้านค้า เนื่องจากครูและนักเรียนเนี่ยในโรงเรียนมีความต้องการใช้สอยสินค้าประเภท อุปกรณ์การเรียนก็เช่น หนังสือ ชุดนักเรียน อาหาร เครื่องดื่ม สหกรณ์เนี่ยก็จะจัดหาสินค้าประเภทนี้เนี่ยมาขายในราคาที่ถูกกว่าตามท้องตลาดนะคะนักเรียน เราก็มาถึงการบ้านกันแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราเรียนประเภทของสหกรณ์ไปแล้วนะคะ สหกรณ์เนี่ยก็จะมีทั้งเจ็ดประเภท ครูอ้วนเนี่ยก็มีช้อยมาให้นักเรียนเนี่ยเจ็ดคำก็คือสหกรณ์ทั้งเจ็ดเนี่ยให้นักเรียนเลือกดูสิคะว่านักเรียนเนี่ยคำถามที่ครูถามเนี่ยตรงกับสหกรณ์ข้อใด เช่นข้อหนึ่ง สหกรณ์ที่จัดตั้งเพื่อประกอบธุรกิจด้านบริการคืออะไร นักเรียนก็ตอบมาก็คือ สหกรณ์บริการนะค่ะ มีทั้งหมดเจ็ดข้อนะคะนักเรียน เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยนักเรียนก็เขียนชื่อ ชั้น เลขที่ แล้วอัพรูปลงในอัลบั้ม สหกรณ์ในไลน์กลุ่ม สังคมประวัติศาสตร์ ถามตอบป ห้า นะคะ วันนี้ครูอ้วนบ๊ายบายก่อนค่ะ สวัสดี